السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ขอความสลามัต ความเราะห์มัต ความบารอกัตจงประสบแด่นักเรียนนะครับ ที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ในรายวิชาฟิกฮ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้ภาคเรียนที่ 2 นะครับ ครูอดัมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของนายิส นักเรียนหลายคนรู้จักแล้วนะครับว่านายิสคืออะไรนะครับ นายิสคือสิ่งสกปรกโสโครกนะครับ ปฏิกูลและอื่นๆ ที่รังเกียจโดยชะเราะห์นะครับ ชะเราะห์บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่น่ารังเกียจ สิ่งนี้คือนายิสนะครับ ได้แก่อะไรบ้างครับ ได้แก่สุรา โลหิต อาเจียน ปัสสาวะ อุจจาระ น้ำหนอง น้ำเหลือง สุนัข สุกร ซากสัตว์นะครับที่ตายเองโดยไม่ได้เชือดก็เป็นนายิสนะครับ แต่ถ้าผ่านการเชือดและสัตว์นั้นเป็นสัตว์ที่ฮาลาล อนุญาตให้กิน หรือรับประทานได้ตามหลักศาสนา ถือว่าสัตว์นั้นไม่ใช่เป็นนายิสนะครับ เช่นเราเอาไก่มาเชือดเพื่อที่จะทำอาหารนะครับ จะทำต้มทำแกงอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าสัตว์นั้นกินได้ แต่ถ้ามันตายเองนะครับ หรือว่าโดนขว้างนะครับ แต่ไม่ได้ผ่านการเชือดนั้นถือว่าเป็นนายิส หรือแม้แต่น้ำนมของสัตว์ที่ห้ามรับประทานก็เป็นนายิสนะครับ และของเหลวที่มึนเมา ไม่ว่าจะเป็นเหล้า เป็นเบียร์ เป็นไวน์นะครับ นะ นั่นคือนายิสนะครับ นายิสนี่แบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ นายิสแบ่งออกเป็นสามชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือนายิสมุคอฟฟะฟะ นี่คือชื่อของนายิสชนิดที่หนึ่งนะครับ มุคอฟฟะฟะ ได้แก่อะไรครับ ได้แก่ปัสสาวะของเด็กชาย ซึ่งอายุของเขานั้นไม่ถึง 2 ขวบ ขอมานะครับ 2 ปีหรือว่า 2 ขวบ ไม่ได้กินหรือดื่มสิ่งอื่นใดเป็นอาหารนอกจากน้ำนมแม่ของเขานะครับ นี่คือนายิสมุคอฟฟะฟะนะครับ ชนิดที่สองนั่นก็คือนายิสมุตาวัสซิตอห์ นายิสมุตาวัสซิตอห์ได้แก่โลหิตนะครับ เลือด น้ำหนอง น้ำเหลือง อาเจียน ราก อุจจาระ ปัสสาวะนะครับ ซากสัตว์ คำว่าซากสัตว์นะครับ เขาบอกว่า มนุษย์ปลาและตั๊กแตนเนี่ยนะครับ ไม่เป็นนายิส ถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าบ้านเราว่าตายไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นนายิสนะครับ และน้ำนมของสัตว์ที่ห้ามรับประทานเหล่านี้นะครับ เป็นต้นเป็นนายิสนะครับ นะนี่คือนายิสชนิดที่สอง ต่อไปนายิสชนิดที่สามได้แก่นายิสมุกอลลาซอ ได้แก่สุนัขสุกร นะครับ สุนัขก็คือหมาสุกรก็คือหมู หรือสัตว์ที่เกิดมาด้วยการผสมพันธุ์กับสุนัขหรือสุกร และทุกสิ่งอันเนื่องมาจากสัตว์ดังกล่าวนี้ นะครับ ถือว่าเป็นนายิสมุกอลลาซอทั้งหมดเลยนะครับ นะ ฉะนั้นนะครับนักเรียนครับเมื่อไรที่เราไปโดนนะครับนายิส ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือร่างกายหรือสถานที่อาศัยของเรานะครับ เราจะต้องล้างทำความสะอาดให้ถูกต้องตามหลักการศาสนานะครับ ด้วยขั้นตอนแรกก็คือการพาออกนายิสหรือว่าเปลื้องนายิสออกก่อน หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ1ครั้ง ทางที่ดีควรเป็น3ครั้ง การล้างนะครับ ก็คือการล้างให้ปราศจากสีกลิ่นรสนะครับ ขอนักเรียนทุกคนนะครับทำความเข้าใจนะครับ นะและก็ ครูจะทำคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะบอกวิธีการนะครับ ล้างนายิสและก็แบบฝึกหัดนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้เป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์เป็นลูกที่ดีของปะมะ และ ขอพวกเราทุกคนพ้นจากภัยบาลาต่างๆนะครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์